ครับสวัสดีครับอัมโฮมคาร์สาขาปลวกแดงครับผมเดี๋ยววันนี้มาพบกับวิธีส่งมอบรถนะครับวันนี้ลูกค้าใช้เงินออกรถศูนย์บาทด้วยเดี๋ยวมาคุยกับลูกค้ากันครับสวัสดีครับพี่เป็นไงครับรถสวยถูกใจไหมครับ
นี่ค่ะ ถูกใจมากเลยค่ะ
ถูกใจเนาะ คือเห็นตั้งแต่วันแรกเซนนท์ถ่ายรูปลงจองเลย
ไม่ถึงห้านาทีจอง
เพราะว่าตอนนั้นเอารถมาตั้งแล้วก็เพิ่งล้างรถเสร็จ
ใช่ยังไม่ล้างด้วย
จะรถยังไม่ได้ล้างด้วยนะครับจองตั้งแต่รถยังไม่ได้ล้างเลยเนาะวันนี้มารถเก็บงานเรียบร้อยก็สวยถูกใจนะพี่เนาะ
ค่ะ ถูกใจค่ะ
ออกง่ายไหมครับ
ออกง่ายค่ะ เอกสารไม่ยุ่งยากเลยค่ะ
อนุมัติไวนะครับพี่นะครับ
อนุมัติไว
โอเคครับแล้วพี่ใช้เงินออกรถเท่าไหร่ครับ
ศูนย์บาทค่ะ
ศูนย์บาทนะครับผมมันจอง หนึ่งพัน บาทเดี๋ยววันนี้เตลนนท์โอนคืนจองให้ด้วยเลยนะครับผมคือไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับเตลนนท์ก็ต้องขอขอบคุณพี่ด้วยนะครับหวังว่าคันต่อไปจะได้มีโอกาสรับใช้อีกครับผม
ค่ะ ค่ะ แน่นอนค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ